สวัสดีค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับคลิปล่าสุดที่กุ้งพาเพื่อนๆไปเที่ยวชมเมืองเก่าทางฝรั่งเศสตอนใต้ สวยงามกันบ้างไหมคะ แล้วสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่ได้รับชมนะคะ เพื่อนสามารถกดไปที่ลิงก์นี้ได้เลยค่ะ เพื่อการที่รับชมต่อเนื่องนะคะ และสำหรับคลิปนี้กุ้งจะพาเพื่อนๆไปชมอีก2เมืองค่ะ เป็นเมืองเล็กๆ เงียบๆสงบน่ารัก แต่ว่าความสวยงามนี่ไม่แพ้เมืองก่อนๆแน่นอนค่ะ และมันสวยงามแค่ไหนเราไปรับชมกันเลยค่ะ
และนี่คือเมือง Najac ค่ะ สวยงามมากเลย เป็นเมืองเล็กๆ เงียบสงบ
สวยมาก
ช่วงนี้ประมาณ 10 โมงเช้านะคะ พวกเราก็หาร้านกาแฟที่ยังเปิดไม่ได้ค่ะ เพราะว่ามันยังไม่เปิดอะค่ะ ไม่แน่ใจว่าเราไปเช้าเกินไป หรือเป็นเพราะว่าช่วงโควิดมันไม่เปิดแน่ๆ ก็ยังไม่แน่ใจนะคะ แต่พวกเราก็เดินชมรอบๆค่ะ ที่นี่ยังไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยวมากมายสักเท่าไหร่นะคะ พบได้ประปราย ส่วนใหญ่จะเป็นเด็กนักเรียนที่มาทัศนศึกษาค่ะ เพราะว่าที่นี่ก็เป็นหนึ่งในสถานที่สำคัญประวัติศาสตร์ ซึ่งมีอะไรให้น่าค้นคว้าศึกษาเยอะแยะเลยค่ะ นี่และจุดชมวิวค่ะ สวยไหมคะ ป้อมปราสาทอยู่ตรงข้างหน้า แล้วเดี๋ยวพวกเราจะพาเดินขึ้นกันไปค่ะทุกอย่างยังคงความเป็นดั้งเดิมได้อย่างสมบูรณ์ สวยมากค่ะ กุ้งชอบมากเลย ฟินกับบรรยากาศแบบนี้
ลุงเฮไปปะคะ โอเค ค่ะ วิ่งตามลุง
เดี๋ยวกุ้งจะพาเพื่อนๆขึ้นไปนะคะ แล้วเรามาดูกันว่ามันไกลแค่ไหนกว่าจะถึงจุดยอดปราสาทตรงนั้นค่ะ
It's just it is and you
Yeah, you go and come back.
I was making my way across town, trying to get to you. I'd been keeping
และพอกุ้งเดินมาถึงบนยอดปราสาทตรงนั้นใช่ไหมคะ กุ้งก็ไม่ได้เข้าไปข้างในค่ะ เพราะว่ามันต้องซื้อบัตรผ่านและเราก็มีเวลาไม่มากพอนะคะ กุ้งก็เลยตัดสินใจเดินลงมา และสิ่งที่กุ้งประทับใจสำหรับที่นั่นก็คือว่าหินค่ะ เขาเอาหินมาทำหลังคาได้ มันก็ดูอะไรเป็นที่แบบ special พิเศษสำหรับกุ้งนะคะ แล้วเราก็ขับรถไปยังอีกหนึ่งเมืองค่ะ เพื่อที่จะไปรับประทานอาหารกลางวันกันที่นั่น
Blew up. A hurricane right in my coffee cup carried me far, far away. And that's why I couldn't make it today to our coffee shop date. I must admit to some X-rated thoughts of what I'd like to do to you. So I guess I can see how bad it rhymes playing you for
ก็ถ่ายรูปกันเพียงเล็กน้อยแล้วก็รีบ กลับนำรถมาคืน แล้วไปที่สนามบินรอแดดเดี๋ยวเราไปตามชมบรรยากาศในสนามบินกันเลยค่ะ
และตรงนี้ก็เป็นสนามบินสำหรับคนที่มีเครื่องบินส่วนตัว private นะคะ ทุกคนจะมีรหัสเข้า
และนี่ก็คือบรรยากาศสนามบินเล็กนะคะ ไม่มีอะไรเลย พี่จันสายเราจะบินต่อไปที่สนามบินอะไรคะ จำชื่อไม่ได้เนาะ โอเค ตอนนี้เราอยู่ที่สนามบิน โรเดสนะคะ กำลังจะทำการ ขึ้นเครื่องแล้วก็บินต่อไปลงอีกหนึ่งเมือง เดี๋ยวเมืองอะไรเราค่อยมาดูกันอีกทีแล้วกันเนาะ เหนื่อย นี่ค่ะบรรยากาศ เงียบเหงา private มาก
ก่อนเครื่องจะบินนะคะ ข้อเสียก็คือว่าข้างในจะร้อนเป็นตู้อบเลยค่ะ ให้เพื่อนๆนึกสภาพเรานั่งในรถที่ตากแดดร้อนๆนานๆนะคะ และก่อนบินเราต้องทำการเติมน้ำมันก่อนนะคะ เราจะไปเติมน้ำมันตรงปั๊มเล็กๆข้างหน้านี้เองค่ะ และส่วนตรงนี้ก็จะมีปั๊มเล็กๆสำหรับ เครื่องบินเล็กค่ะ และเราต้องทำการเติมเองทำเองทุกอย่างเลยนะคะ เราจะใช้การ์ดเข้าไปจ่ายเงินข้างใน แล้วก็ทำการเติมน้ำมันเองค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ทีนี้เราก็เตรียมบินไปยังสนามบินต่อไปได้เลย คนข้างๆโบกมือให้พวกเราด้วยค่ะ น่ารักจังเลย พอเครื่องออกก็จะค่อยยังชั่วแล้วค่ะ เริ่มมีแอร์เริ่มเย็นขึ้นแล้วค่ะ
Let me be your remind.
We will find
ขอบคุณเพื่อนๆนะคะที่ติดตามชมมาจนถึงท้ายคลิป เช่นเดียวกันค่ะสำหรับเพื่อนๆที่ฝากคอมเมนต์ไว้นะคะ กุ้งมีเวลากุ้งจะกลับไปเยี่ยมชมบ้านของเพื่อนๆแน่นอนค่ะ และ ติดตามชมคลิป วิวเครื่องบินเล็กได้ที่ในคลิปต่อไปนะคะ กุ้งจะทำการใส่ไว้ในคลิปต่อไปรับรองความสวยงามค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะเพื่อนๆสำหรับคนที่กดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้กุ้ง ขอบคุณมากนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ
Turn this way.